Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Xin chào, the hôm nay ngoài 2 7 2 1 1 5 2025. Hôm nay tôi sẽ là khách sạn Hot Don Ya U La Xin Phép Niệm là vào nơi thứ dập đây thứ người hôm nay to the two o to la Việt Nam to vào nói là YouTube là YouTuber เราดานที่ทูกีลาที่เออคอมเม ngoài 16, ngoài 17, ngoài 18, ngoài 19 là ngoài 20 thăng วันวันละ 2025. The sorry to สวัสดีครับ Xin chào, Tôi là teerapun thongsakul Vietnam ครับ 3x 3x Thai และก็ชอฮอชดอยยูทูบเบอร์ teerapun thongsakul คีโอ Ngoài 16, ngoài 17, ngoài 18, ngoài 19 là ngoài 20 thăng 1 1 5 2025. The like a to host on to come to one and to Thailand และมีความระยะ to เชิญลาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง The Queen ลา The Queen ลา The Queen ลา Thailand The Queen ลา Thailand ลา to วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวงบูคูออซีเวียงเหนืออีทูชิวขุน หูเย็นเมืองทูลำปางชินเฉา ทูเวียทูออซีเดชูโออีทูลาเวียดนามอีทูบงน้อยทูชูอัง Like a choi to the hot and to we to o si no da do do ชูโออีทูชินของน้อยนั้นอีทูบงน้อยวิดีโอคลิปพัมเบเยี่ยมหอยซินเฮปอีทู Love them nation love brother sister Hoi say right the two o the two no to la YouTuber teerapun thongsakul Channel, sorry, teerapun thongsakul คีโอ Channel ชู Ông thư thiên thiệp thư thôi là YouTuber teerapun thongsakul Xin chào สวัสดีครับ
ทัสสิตุมเปตานะภูมิชาจกตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโน ตุมเหหิปุญญังปตุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
บัดนี้การประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสได้กราบลาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา หลังจากนั้นกราบลาองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และกราบลาพระพิธีธรรมและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านกรุณาลุกขึ้นยืนครับ ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายความเคารพ และในการนี้ ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายความเคารพ และในการนี้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางเจ้าอาวาสวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดา ลำดับแรกนี้จะเป็นท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านผู้บริหาร ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านประธานสภาเทศบาลนครลำปางนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง ได้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันกับท่านนายกเทศมนตรี เช่นเดียวกันพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์ ยังคงเมตตาร่วมบันทึกภาพพร้อมกันกับคณะผู้บริหารจากทางเทศบาลนครลำปางครับ และลำดับต่อจากนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกลุ่มฝ่ายหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายนะครับได้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันตามลำดับขอเรียนเชิญครับ ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลในวันนี้ ต้องขอขอบคุณ เทศบาลนครลำปางนำโดยท่านนายกเทศมนตรีนครลำปาง ตลอดจนคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดลำปางจะได้พร้อมเพรียงกัน ร่วมสวดอุทิศถวายพระราชกุศลในวันนี้ เรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับ ได้ร่วมบันทึกภาพตามลำดับได้เลยครับ ทดสอบทดสอบ และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญแต่ละกลุ่มงานนะครับไปร่วมบันทึกภาพพร้อมกันนะครับสำนักปลัด ของทางเทศบาลนครลำปางด้วยนะครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ สำนักปลัดเทศบาลนครลำปางนะครับ กองช่างกองศึกษานะครับ กองสาธารณสุขนะครับ ได้เรียนเชิญตามลำดับได้เลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมแต่ละกองแต่ละสำนักนะฮะ ได้มาเตรียมความพร้อมบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับในช่วงต่อไปครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับกองการศึกษาครับเรียนเชิญครับ ส่วนกองช่างนะครับเตรียมความพร้อมบริเวณด้านขวาของพระวิหารหลวงได้เลยนะครับเรียนเชิญครับ ลำดับการบันทึกภาพในชุดต่อไปนะครับกองการศึกษาจะเป็น ลำดับต่อไปต่อจากสำนักปลัดเทศบาลนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญกองการศึกษาเป็นลำดับการบันทึกภาพชุดต่อไปครับ ถัดจากกองการศึกษาจะเป็นกองช่างนะครับกองงานช่าง จะเป็นลำดับการถ่ายภาพในชุดต่อไปถัดจากกองช่างแล้วก็จะเป็น เรียนเชิญได้เลยครับ สุภาพสตรีนั่งพับเพียบนะครับ ส่วนสุภาพบุรุษนั้นจะ ชันตัวขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคณะผู้บริหาร ในสังกัดโรงเรียน ของเทศบาลนครลำปางนะครับเป็นชุดต่อไปครับ ขอบคุณครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญสำนักช่างครับ ลำดับต่อไปนั้นขอเรียนเชิญกองคลังนะครับ ถัดจากกองคลังก็เป็นกองสาธารณสุขเป็นลำดับต่อไปครับ กองคลังขอเรียนเชิญเตรียมความพร้อมได้เลยครับเรียนเชิญครับ ถัดจากกองคลังก็จะเป็น กองการเจ้าหน้าที่นะครับ และก็ตามด้วยกองยุทธนะครับ วันนี้ คณะผู้บริหาร นำโดยท่านนายกเทศมนตรีนครลำปาง พร้อมด้วย ข้าราชการเจ้าหน้าที่ จากหลายสำนักหลายกองนะครับหลายกองงานมาร่วม สวดพระอภิธรรม ถวายพระราชกุศลเป็นจำนวนมาก นับได้ว่าเป็นการ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ เรียนเชิญครับลำดับต่อไปจะเป็น กองการเจ้าหน้าที่นะครับ
มาถึงนี่ก็กี่ใช่ไหม
6 โมงกว่า
แล้วจิตอาสานี่เขาแจ้งมาหน่วยจิตอาสาแจ้งมา อยากจะไปเสลาง
ไม่พ่อ4 ปีก่อนนู้นแล้วโรงเรียนเขลางก็ต้องโรงเรียนเขลางอยู่ละ
เขาให้ไปรับก่อนเขามาเปิดหมู่บ้านหรือเปล่าแจ้งก่อน
ก่อนแล้วมีนาลงมา1 เดือนแล้ว
ถ้าคนที่ไหนต้องไปรับที่อำเภอ
น่าจะใช่
ตอนนี้รับไม่ทัน เลย เงินรอบเยอะเลยรอบไปรับไม่ทันไง
แต่ถ้าที่พูดไปแล้วต้องทำวันแรกดูข่าวปุ๊บก็ได้ปุ๊บไปเลยโรงเรียนไหนได้แน่นอน
แล้วรู้จะไปวันไหน
แต่เขาจะบอกอีกทีว่ เราไม่รู้จะรอบแรกถึงวันที่เท่าไหร่ รอบสองวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วแต่เขาจะกำหนด
ก็มีนะครับตอนกรุงเทพก็มีเนี่ยไปทับก่อสร้าง ได้พูดได้ติดงานเนาะ แต่เขาบอกว่าถ้าพูดจะเผาอะไรก็ เขาไม่รู้กำหนดแต่สดก็ มีไว้ก่อน แล้วก็ค่อยวางแผนกันให้ห้องช่าง ช่างก็จะเดินให้ปูนสามรอบวางก่อนผมไม่ได้สามรอบปูนก่อนก่อสร้าง
แต่อีกอันที่ผมอยู่ไล่ฟัง กว่าผมจะได้เข้าสักรอบหนึ่งนะครับ4 ทุ่มผมถึงอยู่ได้ตั้งแต่7 โมงถึง4 ทุ่ม ก็คือดูหนังตั้งแต่ดึกได้อะ
ช่วงเช้า ไปช่วงเช้าถึงช่วงเที่ยงเพราะว่า แล้วก็ช่วงบ่ายออกไปตาก แล้วก็มาอีกทีก็ 4 โมงครึ่งถึงเสร็จงาน
วันนั้นผมโทรหาสายด่วนที่ว่าอะไรงานพระราชพิธีที่กรุงเทพเขาบอกว่ามันมีรถบัสกับวินมอเตอร์ไซค์ไปส่งอยู่ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเขาบอกว่า จนกว่าจะเสร็จสิ้นงานพระราชพิธีเห็นเขาบอกนะ ถ้างั้นผมต้องไปขึ้นที่ หัวลำโพง เพราะว่าผมต้องไปธนบุรีก็คือต้องไปขึ้นหัวลำโพงมันไม่ไปไม่ได้ มันต่างยังไงหรือเปล่าครับครู หรือที่ไหน เดี๋ยวสุขภาพจิตผม
ไม่เข้าใจเลยว่า บางครั้งว่าอะไรทำนี่ นี่
อะไรที่เราทำเพื่อครอบครัวที่พูดทำไปเลยอย่าไปคิดมาก ขนาดผมกับพี่สาวนะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะผมยังไม่สนใจเลย